อังคารพฤหัส เสาร์ Have fun นะจ๊ะเพิ่งเลิกงานเหรอ
อันนี้ใส่ลูกโป่งเข้าไปข้างในเพื่อให้มัน พยุงรูปทรงของชิ้นงานที่ปั้นน่ะนะคะ ลูกโป่งนี่เป็นทริคที่ดีมากเลยค่ะ กดลงไปชิ้นงานที่เราปั้นที่ยังนิ่มๆอยู่ก็จะไม่ยุบค่ะ ฝนก็ไปได้ไอเดียมาจากอินเทอร์เน็ตนั่นแหละค่ะ แล้วก็มาคิดดูว่ามันควรจะทำแบบไหนมันถึงจะได้อย่างเขา เพราะว่าขาของเขามันเป็นสามขานะคะ แล้วก็ เหมือนเป็นเต้าสามขาเรียวๆลงมา เพราะฉะนั้นฝนก็จะต้องปั้นขาก่อนแล้วก็เอามาประกอบกันแบบนี้ ส่วนขาด้านล่างนั้นก็ใช้ก้อนดินนะคะ พันรอบไว้เพื่อ support มันอีกทีหนึ่งก่อน เดี๋ยวจะตัดออกทีหลังค่ะ ให้มันเรียวๆกว่านี้ ได้สามขาอย่างที่ต้องการแล้วก็ ก่อขึ้นไปค่ะ ก่อขึ้นไปสูงๆขึ้นไปตามรูปทรงที่เราต้องการนั่นแหละ งานปั้นมือมันอาจจะมีลมมีอะไรอยู่ในเนื้อดินฝนก็จะใช้ไม้นะคะ ค่อยๆตบไล่ลมแล้วก็ค่อยๆตบให้มันเข้ารูปเข้าทรง หูก็ต้องใหญ่ตามขนาดนะคะ ต้องใหญ่ให้มันพอดีกัน ทีนี้ยิ่ง หูใหญ่มันก็จะหนัก มันก็จะย้อยลงมา ฝนก็ต้องหาอะไรมา support มันแบบนี้ละค่ะ นี่แหละค่ะ กลเม็ดเคล็ดลับในงานปั้น มีอะไรก็ใช้อันนั้นค่ะ ไอ้ฟองน้ำนี่ใช้ประโยชน์ได้